เบื้องต้นนะฮะของสนเหตุในเนื่องจากมันเหตุเกิด หลายพื้นที่ในเขตบกน5 3สนนะฮะของสน ท่าเรือสนทองหล่อแล้วก็คลองตัน นะครับก็เหตุก็ พฤติการก็จะแตกต่างกันไปเล็กน้อยนะฮะก็ของสนท่าเรือเนี่ยก็จะเป็นเฉี่ยวชนคน เฉพาะคนนะฮะได้รับบาดเจ็บส่วนของ สน ทองหล่อก็จะเป็นเรื่องของชนรถครับ
อืม
ชนรถได้รับความเสียหาย2คันไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็จะเป็นของคลองตันอันนี้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์พัง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแต่ละข้อหาก็จะไม่เหมือนกันนะครับก็จะเป็นของท่าเรือนี่ก็จะเป็นเฉี่ยวชนผู้ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งเชื่อว่าน่าจะสาหัส ครับของ ทองหล่อก็จะเป็นข้อหาเรื่อง ชนให้ทรัพย์สิน ขับรถโดยประมาทเฉี่ยวชนทรัพย์สินผู้เสียหาย
ครับ
ของคลองตันก็จะเป็น มีผู้เสียชีวิตนะครับ
ครับ ส่วน
แล้วก็ไม่
ส่วนข้อหา
ข้อหาหลบหนีไม่แจ้งเหตุ
อ๋อ
ขัดขวาง ครับ
อืม
เป็นข้อหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานครับ
ครับและในส่วนของ ในส่วนของบางพลี มีอะไรไหมท่าน
บางที ไม่มีครับเพราะไปตรวจค้นรถแล้วค้นอะไรไม่เจอ ของผิดกฎหมายหรือ
ครับ
อะไรครับ
ครับโดยเฉพาะ
ก็เป็นเหตุต่อเนื่องกับของทางบกน5
ครับโดยเฉพาะในเรื่องของอาการคนขับหรือว่าในเรื่องของการตรวจสารเสพติดหรือว่าการดูแลรักษานี่ยังไง
ของสน.ท่าเรือเนี่ยเราก็ทำ หนังสือนะส่งไปให้แพทย์ตรวจ เลือดครับตรวจเลือด หาสารเสพติดและก็หาปริมาณแอลกอฮอล์ ซึ่งผลจะแพทย์บอกว่าออกภายใน3วันนะครับถ้ามีปริมาณแอลกอฮอล์หรือมี สารเสพติดเพิ่มก็จะเป็นการแจ้งข้อหาเพิ่ม
ครับ
ครับ
ไอเจ้าของสำนวนคดีหลักเลยใช่ไหมท่าน
ใช่ครับเป็นเรื่องของคดีหลักแล้วก็ทางบกน5เนี่ยก็จะ จัดตั้งเป็นคณะรูปแบบ เขาเรียกคณะสอบสวนครับเพื่อรวบรวมของ3สนเนี่ยมาเป็นคดีเดียวครับ
แล้วส่วนขั้นตอนการจะไปสอบปากคำตัวผู้ต้องหาที่รักษาตัวอยู่ตอนนี้ขั้นตอนมันจะต้องเป็นยังไงและจะต้องเอาตัวมายังไง
ตอนนี้รักษาตัวเพิ่งได้รับโทรศัพท์จากสภ.บางพลีเบื้องต้นเขาประสานมาว่า ทางหมอเนี่ยให้นอนอีก1คืนครับอย่างน้อยคืนนี้อีก1คืน ครับส่วนจะกี่คืนเนี่ยเรามีถือว่าเป็นการควบคุมของเจ้าหน้าที่แล้วสภ.สน.ท่าเรือเนี่ยส่งมอบ ของสภ.บางพลีซึ่ง ตัวโรงพยาบาลเขาอยู่ในเขตพื้นที่นะฮะก็สภ.บางพลีรับตัวเฝ้าต่อแล้วถ้าได้ออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่ ของสน.ท่าเรือก็ต้องไปรับมาดำเนินคดีครับแล้วก็มาสอบปากคำ
อืม ครับส่วนประวัติของตัวผู้ก่อเหตุเองทางท่านมีเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือว่าคดี
มีครับก็เคยที่ได้นำเรียนออกข่าวไปแล้วก็มีประวัติเกี่ยวกับครอบครองยาเสพติดที่จังหวัดภูเก็ต ช่วงปี 60 ครับ
อืม
ปี 60
แล้วตรงเนี้ยต้องเชิญทางญาติของผู้ต้องหามาให้ปากคำที่ท่าเรือไหมท่าน
มีครับต้องเชิญอยู่แล้วครับแต่ยังก็อยู่ระหว่างดำเนินการอยู่
อืมตอนนี้ติดต่อญาติแล้วใช่ไหมท่าน
ได้คุยกับลูกสาวเขาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ครับลูกสาวเขาอยู่ต่างจังหวัดครับ ก็ยัง
เขาได้เล่าอะไรให้ท่านผู้กำกับฟังไหมฮะ
ไม่มีครับ
ว่าประวัติพ่อเป็นยังไงที่มาที่ไปทำไมถึงได้มาก่อเหตุชน
ไม่ได้เล่าครับ
อืม
ไม่ได้เล่าครับ
ครับ